สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เขา mod สำเร็จรูปมาให้เราแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ครับ แล้วให้พิมพ์ไปว่า Happy Mod นะครับ พิมพ์ไปตามผมเลยนะครับ กดค้นหาไปครับ ให้เลือกที่บรรทัดแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเจอหน้าต่างสีเขียวแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าไฟล์อาจเป็นอันตรายได้นะ เราก็ดาวน์โหลดต่อเลยครับ นี่ครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นให้เราติดตั้งนะครับ เราก็กดไป รอมันสักครู่นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเสร็จนะครับ แล้วก็มาที่เมนูนะครับ นี่ครับ เราจะได้ตัวแอปตัวนี้นะครับ ชื่อ Happy Mod นะครับ เป็นตัวปีศาจหน้าเขียวนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย กดอนุญาตนะครับ แล้วก็รอแอปมันรันหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเด้งมานะครับ เราก็ทำตามมันหน่อยนะครับ กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องการเกมอะไร เราก็พิมพ์ไปที่ค้นหาได้เลยครับ เราต้องการเกมอะไรเราก็พิมพ์ชื่อไปเลย สมมติว่าผมต้องการเกมสงครามนะครับ ผมก็พิมพ์ไป ไม่ใช่เกมสงครามสิ พิมพ์ชื่อผิด สมมติผมต้องการเกมมวย ผมก็พิมพ์ว่า boxing นี่ครับ มันก็จะขึ้นเกมมวยมาให้เรา สมมติผมต้องการเกมนี้ นี่ครับ เราก็เห็นชื่อไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า Real Boxing 2 Mod นี่แหละครับ เขาจะมอดคุณสมบัติเกมไว้ให้เรา ซึ่งเราเข้าไปเล่นเนี่ย เราก็จะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ซึ่งมันก็จะเล่นสนุกกว่าเกม Standard เนาะ แล้วเราก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นนี่ มันก็จะขึ้นคำเตือนนะครับ เราก็กดตกลง และมันจะให้เราอนุญาตแอปนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็มากดดาวน์โหลดเกมของเราต่อ นี่นะครับ กดต่อ มันจะให้เราสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ 5 ครั้งนะครับ ถ้านอกเหนือจาก 5 ครั้งแล้ว เราจะต้องกดเข้าระบบแล้วก็สมัครลงทะเบียนของเขานะครับ นะแล้วก็ รอมันครับ กดต่อ เห็นไหมครับ กำลังเริ่มต้นนะครับ เราก็ รอให้เขาดาวน์โหลด เต็มหลอดนะครับ เราก็จะได้ไฟล์เกม แล้วเราก็ไปกดติดตั้ง ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ